สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวที่กำลังเป็นที่จับตามองอย่างมากเลยในวงการเพลงลูกทุ่ง ก็คือเรื่องอนาคตของต้นข้าวสุปรียาค่ะ เด็กหญิงอายุแค่ สิบสาม ปี แต่ว่าสร้างปรากฏการณ์ที่แบบว่าหาตัวจับได้ยากมากทำรายได้จากการร้องเพลงเปิดหมวกเนี่ยเกือบแสนบาทต่อวันเลยนะคะ
ครับผม
ทั้งที่ยังไม่มีเพลงเป็นของตัวเองด้วยซ้ำ
ใช่ครับ
คำถามใหญ่ที่ทุกคนกำลังถกเถียงกันอยู่ตอนนี้เลยก็คือ แล้วน้องจะทำยังไงต่อไปดี จะเซ็นสัญญากับค่ายเพลงยักษ์ใหญ่อย่าง จี เอ็ม เอ็ม Grammy หรือว่าจะเดินบนเส้นทางศิลปินอิสระ ซึ่งข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้เนี่ยมาจากบทวิเคราะห์เชิงลึกของยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งนะคะ ซึ่งเขาอ้างอิงแนวคิดมาจากผู้ใหญ่ในวงการสื่อ ก็คือคุณอาต้อย แอร์ทีวีพูที่เสนอแผนที่ชีวิตที่มันน่าสนใจมากๆ แล้วก็อาจจะพลิกวิธีคิดของวงการเพลงไปเลยก็ได้ค่ะ
แปลงของเอ่ออำนาจต่อรองระหว่างศิลปินกับค่ายเพลงในยุคนี้ได้ชัดเจนมาก สิ่งที่เราจะมาดูกันก็คือ ข้อเสนอที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วมันสมเหตุสมผลแค่ไหน แล้วมันบอกอะไรเราเกี่ยวกับอนาคตของวงการบันเทิงได้บ้าง
เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันที่ภาพของปรากฏการณ์นี้กันก่อน เด็กอายุ สิบสาม เพิ่งจะเรียนอยู่ชั้นม หนึ่ง เองนะคะ แต่ว่ามีความสามารถในการร้องเพลงที่ดึงดูดคนได้มหาศาล จนมีรายได้ขนาดนี้นี่มันไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลยนะ
ไม่ธรรมดาเลยครับ
ในบทวิเคราะห์เนี่ยถึงกับใช้คำว่าเป็นนักร้องมหัศจรรย์คนแรกของประเทศไทยเลยนะคะ
อืม สิ่งที่ทำให้กรณีของน้องต้นข้าว แตกต่างจากศิลปินรุ่นก่อนๆอย่างสิ้นเชิงเลยนะฮะ คือลำดับของความสำเร็จ
ลำดับความสำเร็จ
ใช่ครับ คือในอดีตเนี่ย ค่ายเพลงจะเป็นคนค้นพบ เป็นคนปั้น เป็นประตูสู่ความสำเร็จใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่สำหรับน้องต้นข้าวเนี่ย เขาดังแล้วก็สร้างฐานแฟนคลับที่แข็งแกร่งขึ้นมาได้ด้วยตัวเอง ก่อนที่จะมีสังกัดด้วยซ้ำ
อ๋อ
นี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมาก เพราะมันหมายความว่าอำนาจต่อรองที่เคยอยู่ในมือค่ายเพลงอะครับ ตอนนี้มันย้ายมาอยู่ในมือของศิลปินตั้งแต่ยังไม่ทันได้เซ็นสัญญาเลย
นั่นก็เลยนำมาสู่คำถามโลกแตกที่แฟนคลับถกเถียงกันหนักมากเลยใช่ไหมคะว่า ระหว่างการเป็นศิลปินอิสระ ที่แบบได้เงินเต็มเม็ดเต็มหน่วย มีอิสระในการตัดสินใจทุกอย่าง กับการเข้าสังกัดใหญ่ที่มีทีมงานมืออาชีพ ดูแลตั้งแต่ทำเพลง การตลาดไปจนถึงเสื้อผ้าหน้าผม แบบไหนคือทางที่ดีที่สุดสำหรับน้องเขา
ถูกต้องครับ ซึ่งแต่ละทางมันก็มีข้อดีข้อเสียชัดเจนนะ การเป็นอิสระเนี่ยให้การควบคุมเต็มร้อยเลย รายได้ส่วนใหญ่ก็ได้เอง แต่ก็ต้องแลกมากับความเหนื่อย
อืม
ในการบริหารจัดการทุกอย่างด้วยตัวเอง ซึ่งมันเป็นภาระที่หนักมากสำหรับเด็กอายุเท่านี้
จริงค่ะ
ในทางกลับกันการเข้าสังกัดใหญ่ก็เหมือนมีทางด่วนไปสู่ความสำเร็จ มีทีมงานระดับประเทศคอยหนุน แต่ก็ต้องยอมรับเงื่อนไขการแบ่งรายได้ แล้วก็อาจจะสูญเสียอิสระในการสร้างงานไปบ้าง
ซึ่งบทวิเคราะห์ของคุณอาต้อยที่ถูกนำมาขยายความเนี่ย ก็ให้คำตอบที่น่าสนใจมากๆว่าดีทั้งคู่
ดีทั้งคู่
ใช่ค่ะ แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับเวลาที่เหมาะสม และนี่คือจุดที่แผนการนี้เริ่มจะน่าสนใจมากๆแล้วค่ะ เพราะบทวิเคราะห์เสนอแนวทางที่แบบสวนกระแสเลยว่า น้องต้นข้าวควรเซ็นสัญญากับค่ายใหญ่อย่าง จี เอ็ม เอ็ม แต่
แต่
มีเงื่อนไขสำคัญพ่วงท้ายมาว่า แต่ไม่ใช่ตอนนี้
ใช่ครับ หัวใจของข้อเสนอนี้คือการชะลอการตัดสินใจทางธุรกิจออกไปก่อน เหตุผลหลักที่เขายกขึ้นมาก็คือตอนนี้น้องยังเด็กเกินไป บทความเปรียบเปรยไว้เห็นภาพมากเลยครับว่า เป็นเหมือนต้นกล้าอ่อนๆ
อืม
การรีบนำน้องเขาเข้าสู่ระบบธุรกิจเต็มรูปแบบเนี่ยอาจจะเป็นการเร่งรัด แล้วก็สร้างแรงกดดันที่อาจจะทำลายพรสวรรค์หรือแม้กระทั่งชีวิตในวัยเด็กของน้องไปได้เลย
ข้อเสนอที่ว่าก็คือให้รอไปอีกประมาณ หกถึงเจ็ด ปี
ครับ
ให้น้องอายุครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ หรือว่าเรียนจบปริญญาตรีก่อน ให้เขาได้ใช้ชีวิตวัยรุ่น ได้เรียนหนังสือแล้วก็เติบโตจนบรรลุนิติภาวะ สามารถตัดสินใจเรื่องสำคัญในชีวิตได้ด้วยวุฒิภาวะของตัวเอง ฟังดูเป็นอุดมคติที่ดีมากเลยนะคะ
ครับ
แต่มันก็เกิดคำถามตามมาทันทีเลยว่า ในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยมันมีความเสี่ยงสูงมากเลยใช่ไหมคะ เจ็ด ปีในวงการบันเทิงนี่มันนานเหมือนชั่วชีวิตเลยนะ
นานมากครับ
กระแสความนิยมอาจจะเปลี่ยนไป มีดาวดวงใหม่เกิดขึ้นมานับไม่ถ้วน การหายไปหรือว่าชะลอตัวลงอาจจะหมายถึงการถูกลืมไปเลยก็ได้
เป็นคำถามที่เฉียบคมมากครับ และนั่นคือความเสี่ยงสูงสุดของแผนการนี้เลย แผนนี้คือการเดิมพันครั้งใหญ่กับสองสิ่ง หนึ่ง คือพรสวรรค์ของน้องต้นข้าว ที่เชื่อว่าจะยังคงโดดเด่นและพัฒนาไปได้อีกไกล และ สอง คือความภักดีของฐานแฟนคลับ ที่เชื่อว่าจะยังคงสนับสนุนน้องอย่างเหนียวแน่นต่อไปในระยะยาว
อืม
มันคือการมองข้ามผลประโยชน์ระยะสั้น ไปสู่การสร้างศิลปินที่ยั่งยืนและแข็งแกร่งในระยะยาว ซึ่งเป็นมุมมองที่น่ายกย่องมากนะครับ แต่ในเชิงธุรกิจแล้วเนี่ย ถือว่าเสี่ยงมากจริง ๆ ครับ ค่ายเพลงส่วนใหญ่อาจจะไม่กล้าเดิมพันแบบนี้
เอาล่ะค่ะ สมมุติว่าทุกฝ่ายยอมรับความเสี่ยงนี้ได้ มันก็ยังเจอปัญหาในโลกความจริงอยู่ดี คือแล้วระหว่าง หกถึงเจ็ด ปีที่รออยู่เนี่ย น้องต้นข้าวจะทำงานต่อไปได้ยังไง โดยเฉพาะปัญหาใหญ่เรื่องลิขสิทธิ์เพลง ที่เป็นหัวใจของการแสดงของเขาเลย
ครับ
ตรงนี้ในบทวิเคราะห์มีทางออกที่ดิฉันคิดว่าน่าทึ่ง แล้วก็อาจจะดูแปลกใหม่มากๆเลย ข้อเสนอที่ว่าก็คือให้ จี เอ็ม เอ็ม เปลี่ยนบทบาทของตัวเองไปเลย
อ๋อ
จากการเป็นผู้ว่าจ้างที่มองหาผลกำไร มาเป็นการสวมบทบาทผู้อุปถัมภ์
ผู้อุปถัมภ์
ใช่ค่ะ หรือผู้ที่ทำบุญคุณกับเด็กคนนี้แทน
ตรงนี้คือประเด็นที่พลิกวิธีคิดทั้งหมดเลยครับ เพราะมันเสนอให้ค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามกับโมเดลธุรกิจปกติโดยสิ้นเชิง
ใช่เลยค่ะ
คือแทนที่จะเซ็นสัญญาเพื่อทำเงิน กลับเสนอให้ค่ายช่วยเหลือน้องในเรื่องลิขสิทธิ์เพลง อาจจะด้วยการอนุญาตให้ใช้เพลงในสังกัด หรือแม้กระทั่งขายลิขสิทธิ์ให้ในราคาพิเศษ เพื่อให้น้องสามารถทำงานร้องเพลงเลี้ยงดูครอบครัว แล้วก็เป็นทุนการศึกษาต่อไปได้โดยไม่มีอุปสรรค
ฟังดูเหมือนการทำการกุศลเลยนะคะ แต่ในมุมของบริษัทมหาชนอย่าง จี เอ็ม เอ็ม ที่ต้องตอบคำถามผู้ถือหุ้นเนี่ย มันจะสมเหตุสมผลได้ยังไง การกระทำแบบนี้มันจะถูกมองว่าเป็นการให้ประโยชน์โดยไม่มีผลตอบแทนที่ชัดเจนหรือเปล่าคะ
นั่นคือคำถามสำคัญเลยครับ แต่ถ้ามองให้ลึกลงไปนะ มันอาจจะไม่ใช่การกุศลร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันคือการลงทุนในรูปแบบที่ต่างออกไป เป็นการลงทุนในสิ่งที่จับต้องไม่ได้
อืม
นั่นคือความกตัญญูและภาพลักษณ์ขององค์กร แนวคิดเบื้องหลังที่บทความนำเสนอก็คือการเดิมพันกับสิ่งที่เรียกว่า ดี เอ็น เอ กตัญญูของน้องต้นข้าว
ดี เอ็น เอ กตัญญู
ครับ มันเป็นการมองเกมระยะยาวที่เชื่อว่าถ้า จี เอ็ม เอ็ม ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือน้อง ในวันที่น้องยังเป็นต้นกล้า เมื่อเวลาผ่านไป เจ็ด ปี วันที่น้องกลายเป็นต้นไม้ใหญ่ที่พร้อมจะผลิดอกออกผลแล้วเนี่ย ความผูกพันที่สร้างจากบุญคุณในครั้งนี้ จะทรงพลังยิ่งกว่าข้อผูกมัดใด ๆ ในสัญญาทางกฎหมาย
อ๋อ
และน้องจะเลือกกลับมาตอบแทนค่ายอย่างแน่นอน ขณะเดียวกัน จี เอ็ม เอ็ม ก็จะได้ภาพลักษณ์ที่ดีมาก
ค่ะ
ในสายตาสาธารณชน ว่าเป็นองค์กรที่สนับสนุนเด็กที่มีความสามารถและมีความกตัญญู ไม่ใช่บริษัทที่จ้องแต่จะตักตวงผลประโยชน์ ซึ่งในยุคนี้ภาพลักษณ์แบบนี้มีมูลค่ามหาศาลนะครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะ เป็นการเอาแนวคิดเรื่องบุญคุณ ซึ่งเป็นค่านิยมที่ฝังรากลึกในวัฒนธรรมไทยเราอยู่แล้ว มาประยุกต์ใช้เป็นกลยุทธ์ทางธุรกิจสมัยใหม่ แต่คำถามคือ เราจะมั่นใจใน ดี เอ็น เอ กตัญญูของเด็กคนหนึ่งได้ยังไง ในแหล่งข้อมูลมีการยกตัวอย่างการกระทำของน้องต้นข้าว มาสนับสนุนแนวคิดนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีการยกตัวอย่างมาสองเหตุการณ์ล่าสุดเพื่อตอกย้ำภาพนี้เลย เหตุการณ์แรกคือการที่น้องไปร่วมงานบุญอายุวัฒนมงคล ของเจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรี ที่วัดชัยชุมพลชนะสงคราม
ค่ะ
ในงานนั้นน้องได้กล่าวขอบคุณแฟนเพลงที่ร่วมสมทบทุนสร้างเจดีย์และก็พูดประโยคที่น่าประทับใจมากว่า หากแม้นมีปีกให้โบยบิน ก็ไม่เคยลืมดินที่เคยเดิน
โอ้โห
ครับ
แล้วเหตุการณ์ที่สองล่ะคะ
เหตุการณ์ที่ สอง คือการประกาศจัดมินิคอนเสิร์ตการกุศล เพื่อนำรายได้ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมทางภาคใต้
อืม
การกระทำทั้งสองอย่างนี้ถูกนำเสนอในบทวิเคราะห์ เพื่อเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์เลยครับ ว่าน้องต้นข้าวไม่ได้มองแค่เรื่องเงินทองหรือชื่อเสียงของตัวเอง แต่มีความคิดที่จะตอบแทนสังคม และผู้มีพระคุณอยู่เสมอ ซึ่งคุณสมบัติเหล่านี้เอง ที่ทำให้ข้อเสนอเรื่องการเดิมพันกับความกตัญญูของน้อง ดูมีน้ำหนัก และก็น่าเชื่อถือมากขึ้นในมุมมองของผู้ที่เสนอแนวคิดนี้
ค่ะ
แต่แน่นอนครับในมุมมองของนักธุรกิจที่มองโลกตามความเป็นจริง ก็อาจจะยังมองว่ามันเป็นเพียงการกระทำเฉพาะหน้า และไม่สามารถรับประกันอนาคตในอีก เจ็ด ปีข้างหน้าได้อยู่ดี
และที่น่าสนใจก็คือ แผนการนี้ได้ไม่ได้มีผู้เล่นแค่ตัวน้องต้นข้าวกับค่ายเพลงเท่านั้น
ครับ
แต่ยังดึงเอาแฟนคลับเข้ามาเป็นตัวแปรสำคัญในสมการนี้ด้วย โดยเฉพาะการเรียกร้องให้แฟนคลับช่วยกันโหวตให้น้องในรางวัลไทยรัฐอวอร์ดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ประเด็นนี้แสดงให้เห็นถึงความเข้าใจในพลวัตของวงการบันเทิงยุคใหม่ได้เป็นอย่างดีเลยครับ การโหวตในที่นี้เนี่ยไม่ได้เป็นเพียงการแสดงความชื่นชมในตัวศิลปินอีกต่อไป แต่มันถูกยกระดับให้เป็นเครื่องมือในการสร้างอำนาจต่อรองที่จับต้องได้
อำนาจต่อรอง
ใช่ครับ ลองคิดตามนะครับ หากน้องต้นข้าวสามารถคว้ารางวัลใหญ่มาได้ด้วยพลังโหวตจากมหาชน มันจะเป็นการประกาศศักยภาพของน้องและฐานแฟนคลับให้ทั้งวงการได้เห็นเลย
อ๋อ
มันจะเป็นเหมือนกรอบป้องกันที่ทำให้น้องสามารถทำงานอย่างอิสระต่อไปได้ตามแผนที่วางไว้ในช่วง หกถึงเจ็ด ปีนี้ เพราะสถานะและมูลค่าของน้องจะสูงขึ้นจนไม่มีใครกล้าเข้ามาแทรกแซงได้ง่ายๆ
อืม
มันแสดงให้เห็นว่าพลังของมวลชนในยุคดิจิทัล สามารถส่งผลต่อทิศทางอาชีพของศิลปินได้อย่างเป็นรูปธรรม แล้วก็เป็นกลไกคานอำนาจกับค่ายเพลงได้จริง
เท่ากับว่าแฟนคลับไม่ได้เป็นแค่ผู้เสพผลงาน แต่กลายเป็นผู้ร่วมกำหนดอนาคต และปกป้องศิลปินที่พวกเขารักอย่างแข็งขันเลยทีเดียว
ถูกต้องครับ มันคือการสร้างระบบนิเวศที่ทุกฝ่ายเกื้อหนุนกัน ศิลปินสร้างความสุขให้แฟนคลับ แฟนคลับก็มอบอำนาจต่อรองกลับไปให้ศิลปิน ในขณะที่ค่ายเพลงก็เฝ้ามองและรอเวลาที่เหมาะสม เพื่อจะเข้ามาเป็นพันธมิตรในอนาคต
โดยสรุปแล้วเราก็ได้เห็นแผนที่ชีวิตที่ถูกเสนอให้กับดาวรุ่งดวงใหม่ของวงการนะคะ ซึ่งเป็นแผนที่ที่น่าสนใจมาก เพราะมันท้าทายขนบเดิมๆของวงการเพลงที่ว่าต้องรีบเซ็นสัญญาต้องรีบทำเงิน แต่กลับเลือกที่จะชะลอทุกอย่างลง ให้ความสำคัญกับการเติบโตตามวัย การศึกษา และพยายามสร้างความสัมพันธ์บนพื้นฐานของความเชื่อใจ และสิ่งที่เรียกว่าบุญคุณ
ซึ่งก็เป็นโมเดลที่ชวนให้ขบคิดมากครับ มันทำให้เราเห็นมุมมองใหม่ที่ว่าความสัมพันธ์ระหว่างศิลปินกับค่ายเพลง อาจไม่ใช่แค่เรื่องของผลประโยชน์ทางธุรกิจเพียงอย่างเดียว แต่มันสามารถเป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบของการอุปถัมภ์การลงทุนในระยะยาวกับตัวตนของศิลปินคนหนึ่งได้เช่นกัน ซึ่งเป็นแนวทางที่เน้นความยั่งยืนมากกว่าความฉาบฉวย
ค่ะ
และนี่คือคำถามทิ้งท้ายที่อยากให้ลองไปขบคิดกันต่อนะครับ โมเดลที่ให้ความสำคัญกับการพัฒนาตัวตนของศิลปินในระยะยาว และเชื่อมั่นในความกตัญญูมากกว่าสัญญาแบบนี้ จะสามารถกลายเป็นบรรทัดฐานใหม่ในการปั้นศิลปินของวงการบันเทิงในอนาคตได้จริงหรือ หรือว่านี่เป็นเพียงกรณีศึกษาพิเศษที่เกิดขึ้นได้กับปรากฏการณ์อย่างต้นข้าวสุปรียาเพียงคนเดียวเท่านั้น ศิลปินที่มีอำนาจต่อรองมหาศาลอยู่ในมือตัวเองตั้งแต่แรก ก่อนที่ค่ายเพลงจะทันได้ยื่นปากกาให้เซ็นสัญญาด้วยซ้ำไป